ชั้น 14 ป่วยเป็นอะไรคะ รักษานานจัง โรงพยาบาลตำรวจไม่ควรที่จะไปรักษา เอาทำไมอะดร.มัลลิกา เอา มึงจะรักษานิดนึงไปนครนู่น ไปไหนนะ ไปโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชนั่น ทำไมอ่ะอุ้ยนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลอะไรนะ นักโทษเข้าไปปุ๊บหายทันทีเลย หายป่วยไม่หายแซบ <laughs> ไอเสี่ยแป้งหายออกจากโรงพยาบาลจนป่านนี้ยังหาไม่เจอเลย รักษาแล้วหายไม่ทันถึงคืนเลยหายเลย ส่วนโรงพยาบาลตำรวจมึงอย่าไปรักษาผัวใครนะเป็นตำรวจเนี่ยมึงกูบอกมึงก่อนเลยมึงอย่าไปรักษาทำไมล่ะมึงดูสิขนาดทักษิณมีเงินขนาดนั้นน่ะรวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น รวยระดับซื้อเครื่องบินไอพ่นมึงนึกดูดิ อยู่ไปตั้ง130วันแล้วยังไม่หายเลยอ่ะ มึงคิดว่าไม่รู้จะตายหรือว่าไม่รู้จะรอดหรือไม่รู้หายก็ไม่หายจะตายก็ไม่ตายอยู่นั่นน่ะเพราะฉะนั้นโอ้กูมีลูกมีผัวกูไม่ให้ไปนะ รักษาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมึง รักษาแล้วก็ไม่หายใครจะไปรักษาวะ ผอ.โรงพยาบาลไม่ต้องดราม่าดร.มัลลิกานะ ซึ่งถ้าเกิดว่ารักษาหายก็ต้องแถลงมาแต่อันนี้รักษาไม่หายไงมึงจะแถลงอะไรก่อน ดร.มัลลิกาไม่ได้หมิ่นประมาทนะมึงอย่ามาเอากองทัพตำรวจมาจับดร.มัลลิกาข้อหาหมิ่นประมาทนะไม่นะกูด่าอีกนะ <laughs> กูด่านะเดี๋ยวกูด่านะ <laughs> กูไม่สนหรอกมึงจะหมิ่นประมาทหมิ่นประมวยอะไรกูไม่สนหรอกกูก็ด่าอีก ข้อที่2เศรษฐา จะอยู่ครบ4 ปีไหม มั่นใจว่าไม่ เพราะ รัฐบาลที่มาจาก บังเหียนของคุณทักษิณเนี่ย ครั้งที่แล้วเขาก็เปลี่ยนนายก3 รอบคือนายกที่ไม่ใช่ชินวัตรอ่ะ เขาเปลี่ยน3 คน จำได้ไหมตอนที่พลังประชาชนอ่ะ คนเป็นนายก เป็นสมัครแล้วก็เป็นสมชาย วงศ์สวัสดิ์ จากนั้นก็มาเป็นคุณอภิสิทธิ์ซึ่งก็เปลี่ยนขั้วเลย มาจากการเลือกตั้งครั้งเดียวกัน สมัครเสร็จแล้วก็เป็นสมชายเขาเปลี่ยน2 คน จากนั้นปุ๊บพอสมชายเอาไม่รอดก็เปลี่ยนขั้วเป็นอภิสิทธิ์ การเปลี่ยนขั้วก็คือเกิดจากกลุ่มคุณเนวินตอนนั้นภูมิใจไทย โดดออกแล้วก็ ปรับ โหวตนายกใหม่ คุณเศรษฐามีสิทธิ์ในการที่จะถูกเปลี่ยนตัว ถ้าดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้แจก เขาจะถูกสังเวยให้กับกรณีไม่ได้แจกดิจิทัลวอลเล็ต หรือไม่ก็คือถ้า เงินกู้ที่จะออกพระราชบัญญัติออกไม่ได้หรือไม่ได้กู้หรือไม่ผ่านสภา แล้วถ้าเกิดการที่เงินกู้ถ้าเข้าสภาแล้วไม่ผ่านมันจะเป็นยังไงสองอย่าง หนึ่งนายกลาออกสองยุบสภาแต่จริงๆแล้วตามกติกาคือต้องยุบสภา แต่คนที่มีอำนาจและค่อนข้างที่จะด้านขนาดนี้เขาไม่น่าจะยุบสภาเขาน่าจะให้เศรษฐาลาออกแล้วก็มีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งนั่นแหละที่เขากำลัง ใส่ใจที่จะพูดถึงการวิจารณ์วิจัยกันว่าคุณหนูตุ้งติ้งเนี่ยไอ้ที่มานั่งเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ไปนั่งเป็นประธาน30 บาทไปนั่งเป็นประธานโน่นประธานนี่ นั่งเป็นประธานเพื่อเอาโปรไฟล์นั่งเป็นประธานเพื่อนี่ขนาดที่ว่าอาจจะมีการปรับครม.เอาคุณหนูตุ้งติ้งมาเป็นรัฐมนตรีเสียก่อนเพื่อฝึกงานจากนั้นปุ๊บก็ค่อยมีการปรับนายกรัฐมนตรีก็ค่อยเสียบเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ที่เขาวิจารณ์วิจัยกันประมาณนี้นะไม่ได้เกินจริง เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้มีคนเดียวจ้ะ มีคนเดียว แต่หมูเนี่ย มีหลายแบบ อะไรนะหมูเนี่ยจะมี หมูเลี้ยง แล้วก็มีหมูเถื่อน แต่นายกจะมีนายกจริง ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีนายกเถื่อน <laughs> แต่นายกจะต้องมีคนเดียว นะ ที่เหลือจะต้องเป็นนายกเถื่อนนายกจะไม่สามารถมีสองคนได้ นะถึงแม้คุณเศรษฐาจะพยายามบอกว่านายกมีสองคนซึ่งก็เป็นลักษณะของการพูดพล่อยๆ <laughs> และ การที่มีคนเดาว่านายกรัฐมนตรีมีหลายคน ล้วนแต่ออกมาจากปากคุณเศรษฐาทั้งสิ้น เป็นการพูดพล่อยๆ ออกมาว่านายกมีสองคนตอนที่ไปเปิดหนังไอ้ต้องเตะสัปเหร่อ คนเขาขอถ่ายรูปนักข่าวขอถ่ายรูป เศรษฐาบอกถ่ายนายกคนไหนนายกมีสองคน เขาเรียกว่าพูดพล่อยๆทั้งๆที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี นึกออกไหม ฉันว่าคุณเศรษฐาเขาไม่ค่อยมีปฏิภาณไหวพริบเท่าไหร่แล้วเขาไม่ค่อยฉลาดในเรื่องทางการเมือง เขาอาจจะเก่งในเรื่องการขายหมู่บ้านของเขานะแต่ว่า เขาไม่ค่อยฉลาดในเรื่องทางการเมืองฉันว่านะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยฉลาดทาง ในเรื่องของ ทางการเมืองแล้วดันสึกไม่ฉลาดทางด้านการบริหารรัฐกิจด้วยเนี่ยมันไปไม่ไกลหรอก นะโอเค ปรับครม.กับเปลี่ยนนายกอะไรจะเกิดก่อนอาจจะมีการปรับครม.ก่อน แล้วหลังพฤษภาหรือประมาณนั้นถึงจะมีการเปลี่ยนนายกเพราะถึงเวลานั้นสวไม่มีอำนาจแล้วเพราะว่าสวชุดนี้ ซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลที่มากับรัฐธรรมนูญปี 60 หมดสิทธิ์ในการที่จะโหวตนายกเมื่อหมดวาระเดือนพฤษภาคมสวชุดนี้กลับบ้าน ไปเลี้ยงหลาน ทีนี้ชุดใหม่ไม่มีวาระในการที่จะต้องมาโหวตนายก เพราะฉะนั้นการโหวตนายกรัฐมนตรี ที่หมดวาระสวชุดนี้แล้ว การโหวตนายกรัฐมนตรีจะมีแค่สส500คนในสภาเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรี ทีนี้คุณหนูตุ้งติ้งก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นถึงแม้ว่า ประชาชนจำนวนหนึ่งบอกว่าจะไม่เอาตระกูลชินวัตรแล้ว แต่เขามีสสในสภา140อาจจะไปฮั้วกับก้าวไกลอีกจำนวนเท่าไหร่แล้วก็พรรคร่วมที่มีอยู่ในตอนนี้ แม้ไม่มีก้าวไกลก็โหวตได้จำนวนเท่าไหร่ แล้วตุ้งติ้งเขาจะได้เป็นจริงๆเหรอถ้าเกิดตุ้งติ้งไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ในยุคอำนาจนี้ หมายถึงว่าในยุคที่เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนี้นะ ก็ ชาตินี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นแล้ว <laughs> ถ้าปีนี้ไม่ได้เป็นก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นแล้ว เพราะ คิดว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดหลังจากนี้ เหตุการณ์ไม่น่าจะเหมือนเดิมละนะคะ สรุปก็คือเศรษฐาก็มาเป็นนายกขัดตาทัพในช่วงเวลานี้เท่านั้นแหละแล้วก็ อีกสักแป๊บหนึ่งก็โดนปรับออก นะคะก็โหวตใหม่ส่วนถ้าเกิดเศรษฐาบอกว่า มีคนพูดในลักษณะที่ว่าอุ้ย อำนาจอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีดังนั้นนายกเนี่ยเขาก็จะต้องขู่กลับชั้น14บอกว่ามาเล่นกับเขาอย่างนี้เขาก็จะยุบสภาดีกว่าขู่ยุบสภาเพราะว่าสิ่งที่สสกลัวที่สุดสิ่งที่พรรคการเมืองกลัวที่สุดคือการยุบสภาเพราะว่าไม่มีเงินที่จะไปลงเลือกตั้งเพราะบางคนที่เข้าสภามาก็ใช้เงินบางคนที่เข้าสภามาก็ใช้กระแสบางคนที่ใช้เข้าสภามาก็ใช้กระสุนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่พูดเนี่ยไม่พร้อมดังนั้นจึงไม่อยากให้มีการยุบสภา คนก็จะวิเคราะห์อย่างนี้ใช่ไหม ว่าเพราะฉะนั้น ชั้น14หรือหัวหน้าพรรคการเมืองใดๆก็จะต้องกลัวอำนาจของเศรษฐาว่า ถ้าจะให้เขาลาออกเขายุบสภาดีกว่ามีคนวิเคราะห์แบบนี้ใช่ไหม ไม่หรอก ทำไมอ่ะ ถ้าเกิดชั้น14หรือใดๆบอกให้เศรษฐาลาออกเขาก็ต้องออก ไม่ต้องถึงชั้น14หรอกถ้าเกิดตุ้งติ้งสะกิดว่าให้ลาออกเขาก็ออก เพราะพ่อค้าเนี่ย ไม่สามารถในการที่จะไปฮึดสู้นักการเมืองหรอกจำปากมอลลี่ไว้ พ่อค้า ไม่มีทางในการที่จะ มาตั้งแง่ตั้งเงื่อน จะเอาชนะปีกล้าขาแข็งกับนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลหรอกจ้ะ จำไว้นะคะ เพราะพ่อค้าทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ นักการเมืองเมื่อไหร่ที่มีอำนาจและทรงอิทธิพล อำนาจความมั่นคงอยู่ในมืออำนาจตำรวจอยู่ในมืออำนาจ DSI อยู่ในมืออำนาจใดๆอยู่ในมือ เพราะฉะนั้นพ่อค้าที่ทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ผิดกฎหมายอะไรมาบ้างก็ไม่รู้คดีที่อยู่ในมือของ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่เอาไปใส่ในมือปปช.แล้วก็อยู่ในแฟ้มที่เอาไปใส่ในล็อกเกอร์ของวุฒิสภากับสสทั้งหมดนั่นน่ะ จะบีบก็ตายจะคายก็รอดแบบนั้นน่ะ ไม่มีทางหรอกที่เศรษฐาทวีสินเนี่ยจะฮึดแล้วบอกว่าขู่ว่ากูจะยุบสภาไม่มีทางหรอกจ้ะ เพราะว่าหลังจากยุบสภาเดี๋ยวนักการเมืองก็มาอยู่ดีทีนี้เศรษฐาทวีสินตอนนั้นก็เป็นขี้หมาไปหมดแล้ว คดีก็ผุดขึ้นมาหมด เพราะฉะนั้นไม่กล้าหือหรอก เพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดมีใครสะกิดให้เศรษฐาลาออกเขาก็ออกโดยละม่อมนั่นแหละ เขาไม่มาฮึดหรอก เพราะฉะนั้นไอ้คนที่วิเคราะห์บอกว่าเศรษฐาฮึดยุบสภาขู่ทักษิณขู่ชั้น14ว่ามีอำนาจยุบสภามึงวิเคราะห์ไปเถอะมั่ว พ่อค้าไม่มีทางมาฮึดหรอก เข้าใจเนาะไม่ต้องพูดคำว่าพ่อค้าบ่อยเนาะ เพราะฉะนั้นตุ้งติ้งหรือใครต่อใครที่เหลือจากตุ้งติ้ง ที่อยู่ในแคนดิเดตที่จะถูกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ต่อไปอ่ะ อยู่ในแรงเนี่ย ตามกฎหมายเนี่ย มี1ตุ้งติ้ง2อัยการของเพื่อไทยนั่นแหละแต่อัยการนั่นเนี่ยรู้สึกเส้นเลือดสมองตีบแล้วจะป่วย แต่ก็ไม่แน่อัยการนั่นอาจจะถูกโหวตก็ได้นะเพราะว่า ก็แค่เส้นเลือดสมองตีบนี่ยังไม่ได้ตายแต่เป็นแคนดิเดตเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังสามารถมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็ได้เนี่ย2คนของพรรคเพื่อไทย อันที่3ก็คือภูมิใจไทยคุณเสี่ยหนู ยังมีสิทธิ์ถูกโหวตอยู่ ประยุทธ์ ยังมีชื่อที่อยู่ในบัญชีแคนดิเดตแม้จะไปเป็นองค์แต่ไอ้แคนดิเดตนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ พีรพันธ์อยู่ในแคนดิเดต แล้วก็ พลเอกประวิตร วันๆตอนนี้ใส่เสื้อหลุยเดินเล่นน่ะ ก็ยังอยู่ในแคนดิเดตแล้วก็อีกคนหนึ่งคือจุรินทร์ ยังอยู่ในแคนดิเดตเพราะว่ามีสสตั้ง25คนของประชาธิปัตย์อันนี้ก็อย่ามองข้าม ประเภทพรรคเล็ก18คนเคยเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีมาแล้วประเทศนี้ มีสส18คน แต่ปรากฏสสที่มีจำนวนพรรคที่มีสสมากกว่าไม่ได้เป็นนายกแต่สสที่มีแค่สสแค่18คนเป็นนายกรัฐมนตรีมีมาแล้วประเทศไทย เพราะฉะนั้นจุรินทร์ก็มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นแคนดิเดตคนเดียวของประชาธิปัตย์และมาจากการเลือกตั้งแผงเดียวกัน ดังนั้น คนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อที่ส่งกกต.ไปเมื่อการเลือกตั้งรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งหมดนั้นมี8คนมีสิทธิ์ได้เป็นนายกทั้งหมด มีสิทธิ์ถูกโหวตพอๆกับที่ตุ้งติ้งมีสิทธิ์ที่จะถูกโหวต ถ้าหากเศรษฐาลาออก ซึ่งโอกาสของการปรับครม.โดยเศรษฐาลาออกมีมากกว่าการยุบสภา แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าประเทศวิกฤต ถ้าประเทศวิกฤตวิกฤตยังไงอะดร.มัลลิกาวิกฤตอันเกิดจากกรณีของการแจกดิจิตอลวอลเล็ตก็จะกลายเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ อันที่หนึ่ง เพราะเกิดเงินเฟ้อแน่นอนและอาจจะเกิดของแพงแน่นอน อันที่สองวิกฤตการเมือง วิกฤตการเมืองคืออะไรดร.มัลลิกาวิกฤตการเมืองก็คือว่า วิกฤตความวิบัติของกระบวนการยุติธรรมประเทศ กรณีที่ทักษิณชั้น 14ไปชวีวีวีอยู่ที่บ้านจรัญสนิทวงศ์แล้วปรากฏว่ากระบวนการยุติธรรมถูกขยี้ตรงนี้แหละที่จะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวที่เขาวิจารณ์กัน ถ้าเช่นนั้น ก็ไม่ต้องลาออกไม่ต้องยุบสภาและก็คงจะมีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับที่พลเอกประยุทธ์เคยเกิดขึ้นปี 2557 ไง ฉันเดานะ เพราะฉะนั้น ถ้ารัฐบาลเนี่ยนะ ยังดื้อดึงดันประเมินกำลังคนไม่ถูกประเมินนะจะช่วยแต่ทักษิณนะไม่ดูแลประเทศชาติไม่สนใจประชาชนผลงานอะไรก็ไม่ออกมา แล้วปรากฏว่าไอ้เรื่องความยุติธรรมก็กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว นายกรัฐมนตรีก็คงไม่ใช่พวกแคนดิเดต 7-8 คนนั่นหรอกก็คงไม่ใช่ใครทั้งสิ้นแหละ <laughs> นายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นดร.มัลลิกาก็ได้นะ <laughs> อาจจะเป็นกูก็ได้ <laughs> โอเคนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแล้วทีเนี้ย โอเคนะจบไปนะ ไม่ต้องไปเดาหรอกอาจจะเป็นดร.มัลลิกาก็ได้มึงไม่ต้องไปเดาเยอะ เขา ให้มาบริหารประเทศเสือกไปบริหารความยุติธรรมให้ทักษิณเขาให้มาบริหารนโยบายเสือกแจกดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้เขาให้มาบริหารงบประมาณแผ่นดินเสือกจัดงบประมาณ ที่เอาไว้ในมือนายกรัฐมนตรีมากที่สุด คืองบกลาง แค่นี้ก็ส่อแล้ว เขาให้มาเป็นผู้นำประเทศ ดันมาเป็นแฟชั่นนิสต้า เขาให้มาพัฒนาทุน ปรากฏทำตลาดหุ้น ตลาดเงิน ตลาดทุน เจ๊งเบ๊งหมดแล้ว ยังไม่ทันเข้าสู่เดือนที่ 4 เลย หุ้นติดดอยกันเต็มไปหมด ตลาดทุนเจ๊งบ๊ง ยังไม่มีใครเอาเงินมาลงทุน ตลาดเงินถ้าแจกดิจิทัลวอลเล็ตก็ต้องเจ๊งบ๊ง ตอนนี้ยังได้อยู่ ยังสตรองอยู่ มีคนเม้นบอกว่าเม้นซะอวยซะขึ้น อวยซะขึ้นแบบขึ้นลูกโป่งไปเลย ด็อกเตอร์ <coughs> ฉลาดกว่าตุ้งติ้ง 100 เท่า บางทีประเทศนี้ก็ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความฉลาด อะไรนะ บางทีประเทศนี้ก็ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความฉลาดจ้ะ เพราะประเทศนี้เคยขับเคลื่อนด้วยความโง่มาแล้ว <laughs> บางทีอำนาจมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราฉลาด แต่อำนาจมันเกิดขึ้นจากการจัดสรร จากการจัดสรร <laughs> โอเคนะคะ เข้าใจคำว่าจัดสรรนะ โอเค